พุทธคุณังบุรพารสมิงพระธรรมเมตังบุรพารส
วันนี้ก็เป็นวันพระนะครับผม
มิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียจานไร
ก็ได้ ไหว้ องค์พ่อฤาษี องค์พ่อแก่นะครับ แล้วก็องค์ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา
วิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม
แล้วก็นาคราช ทุกๆตระกูลนะครับ ของเปิ้ลบ่าวอุบลคนอุดรนะครับผม
ราคันตุ
ใครเลื่อน
สุราคันตุ
มาเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมกดสาธุอนุโมทนาด้วยกันนะครับ
อาคเน รสมิงพระพุทธคุณังอาคเนรสมิ
ก็ขอ
งพระธรรมเมตังอาคเนรสมิ
ให้ เอฟ ซีทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ
งพระสังฆา
ในหน้าที่การงาน
นังทุกขโรคพยัง
สุขภาพกายแข็งแรง
วิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียจันิไรวิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม
ขอให้เจริญด้วย อายุ วรรณะสุขะพละเท นสาธุ
ราคันตุสุราคันตุทักษิณรสมิงพระพุทธคุณังทักษิณรสมิงพระธรรมเมตังทักษิณรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียจันไรวิวันชัยเยพระธรรมเมตังหรดีรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์
เรียบร้อยแล้ว ลำดับต่อไป เราทั้งหลาย จะได้มา ปฏิบัติ พระกรรมฐาน ลำดับนี้ให้ท่านทั้งหลาย จงปล่อยวาง ซึ่งเรื่องราวทั้งหมด ทำใจ ให้ใส และบริสุทธิ์ นั่งตัวให้ตรง เอาเท้าขวา ทับบนเท้าซ้าย
เชิญเชิญเชิญรอเชิญพ่อแก่ฤาษี นิมนต์เถิดหมูจะเสด็จลงมา สุขานีเชิญเถิดพระมุนีร้อยแปดปานนี้ประนมก่อนกราบก้มพนมเกตมามุนีสะโมสรฤาษีนารอดกอดกับกอดเจิญปะมอน มอนบูชา พระมหามุนีฤาษีนารอด นาเรศและนารายตาไปเชิญละนา นักประสิทธิ์นักประจิตวิญญากราบบูชาฤาษีตาไฟทวน มาเถิดออกเออใจไม้พระมุนีนาบทจะกายกราบมอดไม้ เทพธนูกัน ฤาษีเวสรู้กันพระวิสิทธิ์พระนักประสิทธิ์พระเทพวิญญา
อย่าลืมนะครับ ใครเลื่อนกดมาเจอคลิปนี้ ก็อย่าลืมอนุโมทนาสาธุกับเปิ้ลบ่าวอุบลฯคนอุดรด้วยนะครับ วันนี้ตรงกับวันพระนะครับ
ฤาษีดำนาที่ทำพิธีเชิญเถิด
ได้บวงสรวงองค์พ่อแก่ฤาษี องค์พ่อปู่พญานาคทุกๆตระกูลนะครับผม
มาแล้วก็พบกัน สวมสายยามาเสด็จทอง
แล้วก็แม่ย่านาคีทุกๆตระกูลครับ
โกเจ้าสมิงรายดูของใจมันจะติดงอนติดแห่ง